สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุลุ้น ประกาศใช้พรกโรคติดต่อ ชี้ รัฐบาลต้องลาออก หากถูกสภาตีตก วิษณุชี้แจงพรกโรคติดต่อ หากสภาไม่ให้ผ่าน รัฐบาลต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก รอลุ้นประกาศในราชกิจจา ถึงยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เต็มคณะที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาได้มีการพิจารณาร่างพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เป็นผู้รายงานและอธิบายเหตุผลที่ต้องออกพรก.ฉบับนี้เพื่อให้เกิดความคล่องตัวให้มากขึ้น ในการบริหารงานด้านสาธารณสุข ท่ามกลางการระบาดของโควิด สิบเก้า และเพื่อทำให้เป็นการบริหารงานด้านสาธารณสุขโดยตรง เพราะไม่เคยมีที่จะให้พรกฉุกเฉินมากำกับงานด้านสาธารณสุขเหมือนที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เพราะพรกฉุกเฉินเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะ นายวิษณุยังกล่าวอีกว่าทั้งนี้พรกฉบับนี้จะต้องมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อน เพื่อให้มีผลบังคับใช้ ขณะเดียวกันต้องเสนอต่อสภาเพื่อให้ความเห็นชอบ แต่คงต้องเสนอเมื่อเปิดสมัยประชุมสภาแล้วในเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากไม่อยากขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญ นายวิษณุระบุด้วยว่าถ้าพรกดังกล่าวไม่ผ่านการรับรองจากสภา รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำกันมา อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถยืนยันว่าจะประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อใด จะต้องหารือกับนายกอีกครั้ง แต่เมื่อมีการประกาศใช้พรกฉบับนี้แล้ว จะส่งผลให้ไม่ต้องขยายระยะเวลาการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ซึ่งจะครบกำหนดวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง สภาล่ม นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา สั่งเลื่อนการลงมติในร่างพรบการศึกษา ชาติ อันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูป ไปในสมัยประชุมหน้า หลังจากไม่สามารถรวบรวมเสียงสสรัฐบาลมาลงมติสนับสนุนร่างพรบดังกล่าวได้ ส่วนสวที่มาประชุมจำต้องไม่แสดงตัวเพราะไม่แน่ใจว่าเสียงจะครบพอให้ร่างพรบดังกล่าวผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาหรือไม่ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน ไม่กี่วันหลังปลด สองรัฐมนตรีช่วยแกนนำพรรคพลังประชารัฐ สร้างความไม่พอใจให้กับพี่ใหญ่สามปอ และเกิดความระส่ำระสายในพรรคพลังประชารัฐ นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ ประธานวิปรัฐบาล ซึ่งใกล้ชิดกับแกนนำพรรคที่ถูกปลดพ้นตำแหน่ง ชี้แจงว่าเกิดความเข้าใจผิด ว่าจะลงมติในสมัยประชุมหน้าบรรดาสสรัฐบาลจึงลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม และการระบาดของโควิดทำให้เสียงฝั่งรัฐบาลขาดหายไปมาก จึงเป็นที่จับตามองว่า เหตุการณ์สภาล่มดังกล่าวเป็นปฏิกิริยาต่อปัญหาทางการเมืองในพรรคหรือไม่ สำหรับร่างกฎหมาย การศึกษาแห่งชาติเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปซึ่ง รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ความสำคัญต้องพิจารณาโดยรัฐธรรมนูญแตกต่างจากพรบทั่วไปหากร่างกฎหมายดังกล่าวโดนคว่ำจะเป็นปัญหาในทางการเมืองสำหรับรัฐบาล การประชุมรัฐสภาสมัยประชุมหน้าจะเริ่มต้นหนึ่งพฤศจิกายนเป็นสมัยประชุมนิติบัญญัติเน้นการพิจารณากฎหมาย น่าคิดว่าหากรัฐบาลแก้รอยร้าวในพรรคไม่ได้ทำให้กฎหมายเกี่ยวกับการเงินหรือกฎหมายปฏิรูปถูกคว่ำ จะเกิดอะไรขึ้น รัฐบาลมีปัญหาการบริหารงานอยู่แล้ว ปัญหาเอกภาพภายในจะยิ่งซ้ำเติมการบริหารงานทำอย่างไรจะไม่ให้กระทบต่อประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดหมอชลน่านพรรคเพื่อไทยจี้เอาผิดประยุทธ์ข้อหากบฏทำประเทศหายนะประชาชนยื่นฟ้องได้เล็งแก้กฎหมายความผิดฐานกบฏจากรัฐประหารต้องไม่มีอายุความ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าการรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นเวลา สิบห้า ปี ได้ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันและการรัฐประหารที่เกิดขึ้นทุกครั้งก็ทำลายประเทศ ทั้งเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงโอกาสในการพัฒนาประเทศ ปัจจัยหลักของการรัฐประหารคือการรักษาอำนาจ การกลัวการสูญเสียอำนาจและการใช้อำนาจของผู้นำเหล่าทัพ นายแพทย์ชลน่าน ระบุด้วยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เป็นผู้ร่วมสนับสนุนนำกองกำลังเข้าทำการรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาได้รับคุ้มครอง นิรโทษกรรมไม่ให้เป็นความผิดจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่เมื่อ พลเอกประยุทธ์ ได้ทำการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้มรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทำให้การนิรโทษกรรม ผู้ทำการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถูกยกเลิกไป และไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งบัญญัติรองรับนิรโทษกรรมเฉพาะผู้กระทำการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้น รวมถึงไม่ได้เขียนนิรโทษกรรมไว้ในกฎหมายอื่นใด นายแพทย์ชลน่านกล่าวด้วยว่าทั้งนี้ ผู้ทำการรัฐประหารและผู้สนับสนุนมีความผิดฐานกบฏสมควรรับผิดชอบการกระทำ แต่กลัว ความผิดจึงมีการนิรโทษกรรมไว้ในรัฐธรรมนูญให้ถือว่าการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญมิให้ถือเป็นความผิด การกระทำของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนั้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา เป็นความผิดฐานกบฏล้มล้างการปกครอง ล้มล้างรัฐธรรมนูญตามปอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งอายุความยังไม่หมดเป็นอาญาแผ่นดินประชาชนสามารถฟ้องพลเอกประยุทธ์ได้นายแพทย์ชลน่านกล่าวพรรคเพื่อไทยจะต่อสู้เรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้คนที่กระทำความผิดได้รับโทษเพราะเป็นการกระทำที่ส่งผลให้ประชาชนเดือดร้อนไร้อนาคตทำลาย ประชาธิปไตย ประเทศชาติเสียหาย ขาดโอกาสในการพัฒนาและ จะป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารทำลายประชาธิปไตยอีกในอนาคตทั้งนี้เห็นควรแก้กฎหมายเรื่องอายุความ ในความผิดฐานกบฏจาก รัฐประหารต้องไม่มีอายุความ ความคืบหน้าล่าสุด สามสวชี้ อำนาจสามปขึ้นอยู่กับสามปัจจัยประเมินหลังเลือกตั้งการแย่งอำนาจไม่จบ เสรีปัดตอบหนุนพรรคเล็กยื่นศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ชี้ขอดูรายละเอียดด้านวันชัยบอกสามลายแทงรัฐบาลอยู่หรือไม่ด้านนวรัตน์ร่ายกรอนฝากแง่คิดถึงสามป ต้องเป็นใหญ่ นายเสรีสุวรรณภานนท์ สวในฐานะหนึ่งในสิบสวที่ลงมติไม่เห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ระบบเลือกตั้งกล่าวถึงกรณีที่สส กลุ่มพรรคเล็ก ที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ ยังพยายามยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าตนตอบไม่ได้ว่าจะร่วมสนับสนุนการเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะต้องดูเนื้อหาและรายละเอียดที่สสจะยื่นอีกครั้ง ทั้งนี้การยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญมองว่า ควรให้สสเป็นผู้ริเริ่ม ส่วนกรณีที่พรรคภูมิใจไทยและพรรคก้าวไกลประกาศว่าเคารพมติของรัฐสภา และไม่ร่วมยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้น อาจไม่เป็นปัญหาเพราะหากมีรายละเอียดที่สามารถยื่นได้เช่นความชอบธรรมต่อการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นต้น เมื่อถามว่าอุปสรรคต่อการแก้ เรื่องระบบการเลือกตั้งยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือไม่นายเสรีกล่าวว่าขณะนี้ มองไม่เห็นซึ่งตนมองว่า เมื่อเสียงส่วนใหญ่ของรัฐสภาลงมติเห็นชอบแต่เสียงข้างน้อยจะยื่นต้องมีรายละเอียดและข้อเท็จจริงส่วนตนที่ลงมติไม่เห็นด้วยนั้นเพื่อแสดงจุดยืนว่าการแก้ไขปัญหาทางการเมืองด้วยการเลือกตั้งควรใช้ระบบการเลือกตั้งแบบเขตใหญ่ เพื่อให้มีตัวแทนของผู้แพ้เข้าสู่ระบบการเมืองด้วยไม่เช่นนั้น การต่อสู้แย่งชิงทางอำนาจจะเกิดขึ้น ไม่รู้จักจบสิ้น ขณะที่นายวันชัยสอนสิริสวที่ไม่ได้ร่วมลงมติวาระสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก โดยชี้ถึงสัญญาณที่รัฐบาล ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะนับเวลาถอยหลังคือ หนึ่ง เมื่อผู้มีอำนาจแตกกันรัฐบาลก็พัง สอง เมื่อพรรคร่วมแตกกันรัฐบาลพังและ สาม เมื่อมีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน ชัดเจนรัฐบาลก็พัง อนาคตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จะไปรอดหรือไม่หลังจากผ่านศึกซักฟอกแล้วเจอกับเหตุการณ์ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นตำแหน่งรัฐมนตรี ว่าถามกันมาเยอะ พูดกันแยะ ว่าแล้วจะยังไงกันต่อรัฐบาลจะไปรอดไหม นานแค่ไหน ขอบอกว่าสามเรื่องนี้น่ะจะเป็นคำตอบที่ฟันธงตรงเปรี้ยงว่าจะรอดหรือไม่รอดและจะนานแค่ไหนอย่างไรนายวันชัยระบุ ขณะที่นายนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์สวซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสวที่ลงมติไม่เห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่ง ปรับแก้ระบบการเลือกตั้งได้เขียนบทกลอน ในหัวข้อสามปดังนี้ สามป ต้องเป็นใหญ่ ต้องใหญ่เป็นเป็นให้จริง ใช่เป็นเพื่อช่วงชิงอำนาจประชาธิปไตยปหนึ่งคือประโยชน์ ประโยชน์สุข ต้องเป็นใหญ่ ส่วนรวมของคนไทย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังปสองคือประชาประชาชนคือพลัง ช่องว่างพึงระวังว่าชนชั้นใช่ชั้นชนปสามคือเป็นใหญ่ ต้องเป็นหลักสัมฤทธิ์ผล สำคัญอันบันดล บันดาลยุติธรรมมา สามปต้องเป็นใหญ่ ต้องเป็นไปไม่ชักช้า หนึ่งประโยชน์สองประชาสามเป็นใหญ่เป็นใหญ่จริง